สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับช่องสะใภ้ชัยภูมิเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ข่าวว่าเห็ดออกค่ะ ก็เลยหนูนาก็เลยมาสามมันเจ้าของเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เลยมาเลาะเบิ่ง ไป เดี๋ยวหนูนาที่พาเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ มื้อเนี่ย ถ้าได้บ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้อง พามาเลาะเบิ่งซื่อๆเด้อค่ะ ไปตามหนูนาไปเลยค่ะ ได้มา เห็ดรวม เห็ดหน้าขาวเนาะค่ะเนาะ เห็ดน้ำ ที่อื่นเอิ้นเห็ดน้ำแป้ง บ้านหนูนาเอิ้นเห็ดหน้าขาว ไปเลาะเบิ่งกันเลยค่ะ ถ่ายใส่หัวเด้อ เอา บ่มีเห็ดดอกกระเจียวก็เอาเนาะค่ะเนาะ กระเจียวขาว ผู้เฒ่าว่าเป็นยาพวกนี้เนี่ย กระเจียวขาวนะ งามงาม อุ่น ขาขาวขาว เห็นอยู่ที่เท่านี้แล้วดอกนี่ โอ้โห อยู่นี่ นี่เห็นอันนี้นะ เพียบ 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 โอ้ย ขอบคุณนะจ้า เจ้าที่เจ้าทาง พอแล้ว บัดนี้นะ พอแล้ว พอแล้ว เบิ่งดู เห็ดไข่ พ่อแม่พี่น้อง
ดอกใหญ่เลยพุ่น
ป๊าด เห็ดไข่จ้า ฟัง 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 เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เข้ามาใกล้ๆ
บ่เห็นเว้ย โอ้ย บังเว้ย เก็บเห็ดอะ
มาให้มานะ จ้า มื้อเนี่ย มีดก็บ่ได้เอามา พุ้นน่ะ โอ้โห ขาคือเป็นจังซี่บ่ทีเนี่ย พุ้นแล้ว เห็ดไข่จ้า พ่อแม่พี่น้อง หอม อ้าย หอมห่วยห่วย ได้การละ แจ่วเห็ดไข่มื้อเนี่ย แจ่วเห็ดไข่ได้กินแท้ๆละ ไป เบิ่งอีก หาอีก หาอีก คุณละพ่อแม่พี่น้อง เห็นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พุ่น ตัวขาวอยู่พุ่น มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย เห็ดเบี้ยบ่ล่ะ
เบี้ยดอกเห็ดตะไคร้ เห็ดไคร้หรือเห็ดตะไคร้นะคะ เบิ่งดู
เออ ดอกนี้ก็ใหญ่พี่น้อง
เก็บเลยเด้อไปสินะ มีดก็บ่ได้เอามา โอ้ มีลูกอีกพุ้นล่ะ
โอ้
โอ้ เบิ่งดู มีลูกอีกพุ้นล่ะ ได้การแล้ว แจ่วเห็ดไข่ กินกระดอกกระเจียวบัดนี้นะ ได้การ ได้การ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้การแล้ว ปกไว้ ไปหาอีก โอ้ย ดีใจคักมากคัก อันนี้อีหยังอีกเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ดินแตกๆ เนี่ยพี่น้อง แตกๆ รุ่นนี้รุ่น แม่นเห็ดบ่
แม่นบ่หึ เอ้า แตกอีหยังซะนี่
หมากอีหยังเกิดบ่ล่ะ
จัก โอ้ย มาเห็ดกันดอก
ไม่บ่แม่นดอกพี่น้อง อะไรบุ หวานพี่น้องเอ้ย
อ้าย มาเข้าป่าก็ต้องหาของป่าเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า ผู้ใดอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย อยู่ต่างประเทศที่ได้เข้ามาเบิ่งหนูนาเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดบ้านบ่ คิดฮอดบ้านก็มาหาเก็บนำหนูนาเด้อ ผักหวานยอดงามๆ ยอดสวยๆ เลย มาเด้อจ้า เป้าเก็บออกก่อน เป็นยอดงามๆ ยอดอวบๆ เลยนะ บ่มีคนมาหาติฮะ เหงาหมดแล้ว
เขาเบื่อแล้วมั้ง เออ แต่ใหม่ๆ แล้ววะ
โอ้ บ้านข่าวเบื่อเป็นบ่ บ้านข่าว ผู้ใดเคยกินผักหวาน บ่เคยเห็นต้นผักหวานก็เบิ่งไว้เด้อจ้า นี่นะจ้า ต้นผักหวานภาคอีสาน
ผักหวานป่าครับ ผักหวานป่า ผักหวานบ้านก็อีกแบบหนึ่ง
บ้านยางนาดี ตำบลบ้านเข้า อำเภอชีบนตำบลชีบน
ตำบลชีบน
เออ เว้าผิดเนาะค่ะเนาะ ตำบลชีบน อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ บ้านยางนาดีเด้อจ้า มาป่าก็ต้องได้ของป่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ ทั้งผักหวาน ทั้งเห็ด ทั้งดอกกระเจียวแล้วพุ้นล่ะ คักขนาดเด้อหนูนามื้อเนี่ย ไปหาเลาะเบิ่งเห็ดอีกเนาะ ใช่แล้วติ พ้ออีกแล้วจ้า แนวกินอีสานเนี่ย บ่อึด ย่างมาอีกจักหน่อยก็มาพ้อยอดผักสาบอีกแล้วพุ้นล่ะ นี่สิเก็บไปจังซี่หรือจะเอาเด็ดลิใบมันไป
ม้วนไปเลย
เนาะ แนวกินอีสานบ่อึดดอกจ้า ถ้าขยันหาอยู่หากินน่ะนะ หนูนาก็บ่แม่นคนอีสานแท้ดอกจ้ะ แต่หากมาอยู่นี่ก็ 10 กว่าปีแล้วเนาะค่ะเนาะ รู้เบิดซุอย่างละ แนวกินบ่อึด พื้นเพปัจจุบันอันของหนูนานี่เป็นคนภาคกลางเนาะค่ะเนาะ เป็นคนจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ แต่ก็มาได้แฟนอยู่นี่ อยู่มาประมาณ 10 กว่าปีแล้ว เว้าภาษาบ้านเพิ่นได้แล้ว หากเว้าภาษาไทยบ้านเจ้าของบ่ได้ค่ะ ไปเบิ่งเห็ดกันต่อเลยค่ะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง หนูนาก็ย่างอ้อมป่าเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็บ่พ้ออีหยังอีกเนาะค่ะเนาะ เห็ดก็บ่ทันบ่พ้ออีกค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อลุนเนี่ย หนูนาสิพามาหาอีกดอกค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยเห็ดกำลังเริ่มออกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ได้เท่านี้ละค่ะ ของป่าเฮาเนาะค่ะเนาะ มีผักหวานนี่เนาะ ผักหวาน อันนี้ผักสาบหรือผักอีนูนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดอกกระเจียว แล้วก็เห็ดอีกสามสี่ดอก เดี๋ยวหนูนาสิไปแกงใส่กันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคอยชมคลิปแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้หนูนากับนายนุ แล้วก็ช่องสะใภ้ชัยภูมิก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อค่ะเด้อ อีกจักหน่อยค่อยพ้อกันอีก ให้เห็ดออกหลายๆ หนูนาสิพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมเนาะค่ะเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์ให้แน่ กดแชร์ให้นำ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูนานำเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้หนูนาก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย